มาแล้วครับ เรื่องราวสุดเข้มข้นของการฝึกผสมระหว่างกองทัพบกไทยและอินเดียในรหัส MAITRee สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองอุมรอย รัฐเมฆาลัย ประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาพลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สี่ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมภารกิจการฝึกผสมที่สำคัญครั้งนี้ ที่ไม่ได้มีแค่การสาธิตทางทหาร แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือด้านความมั่นคงที่แน่นแฟ้น การฝึกในครั้งนี้จัดขึ้นถึง สอง วันเต็ม โดยนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กันยายน เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางยุทธวิธีของทหารทั้งสองประเทศ ทั้งในเรื่องของการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง การรับมือกับรถโดยสารขนาดใหญ่ การปฏิบัติร่วมกับอากาศยาน การปิดล้อมตรวจค้น ไปจนถึงการกวาดล้างที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม และที่สำคัญที่สุดคือ การสร้างความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ให้สังคม นี่ไม่ใช่แค่การฝึกเพื่อเพิ่มพูนทักษะทางทหารเท่านั้นครับ แต่มันคือการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยอินเดียให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น เป็นการยืนยันว่าเราพร้อมที่จะก้าวเดินไปสู่อนาคตร่วมกันอย่างมั่นคง คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการฝึกผสมในครั้งนี้ครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในทุกๆวันนะครับ